ทำอะไร
จะกินซ้อน
มามามา
โอ้ยแซ่บๆแดงๆเลยนี่ครับเนี่ย
เดี๋ยวบวกหัวหลังกัน
<laughs> บ่ทันหรอมา
ยามเที่ยง
บกหัวล่าง
ลูกพี่เลี้ยงหรือผู้ใดเลี้ยงนี่
ลูกพี่
เออ
ลูกพี่บ่
กูแกม
เป่าไม่ดู
ลูกลูกพี่แจมบ่
ลูกพี่
ลูกพี่
ยังบ่ถือหยังมาอยู่ถือหอแหนมมาหอหนึ่งพุ่นน่ะ
ผู้ใด ผู้ใดเลี้ยงวะ
บาด แหนมยังแสบเลยนี่
อันนี้ก็
ออกเงินกัน ออกเงินกัน
ตำเฮ็ด
ปนเห็ด
ตำบักหุ่ง
คนเห็ดโคน
โอ้
โอ้ย
เห็ดปวก
ก้อยเนื้อ
ป้า เห็นป้า
ซกเล็ก โอ้สุดยอด
ปิ้งบักกด
แซ่บบ่ไอ้ปิ้งปลากดบ่
ยอด
ปรากฏว่าเนื้อ
โอ้อาหารเที่ยง
ปรากฏว่าก้อยเนื้อ
ปลากดปลาก้อยเนื้อเออ
เออ
ตำมะฮุ่งบนไข่ต้ม
อ่าคำคำคำใหญ่ๆดูจะคำดู
โอ้ยกินโอ้ย
ตวด
โอ้ย
เอินไปซีหมดแล้วมากินคำไง
เฮ้ยแต่หัวมือนี่มันตาสวดมันเป็นยัง
บ่
ปานมาเกิดพะโล้นเราเกิดมึงอิ่มแล้วบ่
ไม่ยัง อิ่มแล้วถ้าบ่อิ่มเนี่ยค่อยแจมน้ำแล้วนี่
เว้ย ไม่ได้แล้วว่าบางครั้ง
เยอะคนนั้นนะ
เอาแล้วลูกพี่คำใหญ่ๆจะคำดู
กินไงบ่ได้แหนมมันมีหน่อยมันเบิดแล้วก็สิบ่ให้กิน
มันมันเลย ก็ได้อยู่
คำใหญ่มันบ่ได้ มันมีคำนี้
ลุง สักคำดูลุง
มามา
แดงๆ
เอาไปลุง
เร็วเร็วเร็วกินให้พี่ดูหน่อย เอาเลยครับเอาเลยอุ้ยสองสามนิ้วซ้อน
โอ้ยอย่าชนมือ
มันมือกวักได้ไหม
อะไรวะ
บ้าแหงเขา
เอา ตามึงถือว่าซุนมือ ซุนมือกวักได้ปันไอ้งอง
อิ่มมีหลังมู
ไอ้งองไอ้งองซุนมือกวักได้ซุนมือกวัก
อยากกินอันเนี้ย
โอ้ปิ้งปลากดบ่ไอ้มอน
โอ้หันแล้วมันหลบไว้
เกิดตั้งหัว
ปรากฏว่า ก้อยเนื้อ
ไอ้หน่อยไม่ใคร
ได้แบบนี้ตัวใหญ่อีหลีเฮียเลย
ตำงง
ไปบ่มา หมดไปแล้ว
ตำไทย มาแล้วอาจารย์
บ่ได้กินเลย คือคือเหลือแต่หัวมันไหน
อืม
ยางเขาบอกว่าเอาอะไรไปเที่ยวเขาไม่ไม่สามารถไปได้
มากินหัว อืม
ไปไปกับพี่ลำไปเลย
แซ่บบ่ล่ะ
สาม
มาแม่
เจ๊
เออสวรรค์ซื้อก็เลยทายไว้ ไปละ
เอาสีแดงข้างมันมีได้เลย
ดิ้นหยุด